ตักขึ้นค่ะ
หลังจากนั้นเราจะ ทอดใบมะกรูดฉีกแล้วก็พริกแห้งค่ะ เพื่อใช้เป็นเครื่องเคียงนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วหน้าตาของ หมูคลุกฝุ่นก็จะประมาณนี้ค่ะ หน้าตาน่ารับประทานมากเลย กินคู่กับน้ำจิ้มแจ่วค่ะ
นี่ค่ะหมูคลุกฝุ่น
แซ่บๆค่ะ
พร้อมน้ำจิ้มแจ่วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ หมูคลุกฝุ่น หน้าตาน่า